วิดีโอที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ ได้นำมาจากเว็บไซต์ YouTube บุคคลที่นำมาเผยแพร่ได้ใช้ชื่อว่า Friend of Muslim โดยนำเนื้อหาทั้งหมดมาแปลและบรรยายเป็นภาษาไทย ซึ่งการนำเสนอวิดีโอชุดนี้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อให้ความรู้ ไม่มีเจตนาในการโจมตีศาสนา หรือความเชื่อใดของใครแต่อย่างใด โลกกำลังเปลี่ยนแปลง และโลกที่รุ่นลูกของเราจะได้รับมรดกตกทอดจากเราไปนั้น จะแตกต่างอย่างมากมายจากที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ คุณกำลังจะได้เห็นหลักฐานการเปลี่ยนแปลงสถิติประชากรของโลกจากการรายงานต่อไปนี้ ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่า เผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์จะดำรงอยู่ได้นานกว่า ยี่สิบห้า ปีนั้น ต้องอาศัยการเพิ่มประชากร โดยแต่ละครอบครัวจะต้องมีลูกโดยเฉลี่ย สองจุดหนึ่งหนึ่ง คน หากต่ำกว่านี้ เผ่าพันธุ์นั้นก็จะต้องเสื่อมสลายและถดถอยลง หากย้อนไปดูในประวัติศาสตร์จะเห็นได้ว่า ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดที่สามารถฟื้นตัวกลับคืนมาได้ หากอัตราเฉลี่ยของการเพิ่มประชากรอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ถ้าตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะต้องใช้เวลาในการแก้ไขอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี และไม่มีแบบอย่างทางเศรษฐกิจใดที่จะสามารถประคองเผ่าพันธุ์นี้ไว้ได้ ในระหว่างที่รอการฟื้นตัวอยู่ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ถ้าพ่อแม่สองคู่ต่างมีลูกเพียงหนึ่งคน ผลก็คือจำนวนลูกจะเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของพ่อแม่ และหากลูกๆมีลูกกันแค่หนึ่งคน ผลก็คือจำนวนหลานจะมีน้อยกว่าจำนวนปู่ย่าตายายถึงสี่เท่า ถ้าหากว่ามีเด็กเกิดใหม่หนึ่งล้านคนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มันยากที่จะมีผู้ใหญ่ออกไปทำงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองล้านคน เมื่อประชากรลดลง เผ่าพันธุ์ก็ต้องลดลงตามไปด้วย การสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่าอัตราการเพิ่มของประชากรในฝรั่งเศสอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ในขณะที่อังกฤษอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กรีกอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เยอรมัน หนึ่งจุดสาม อิตาลี หนึ่งจุดสอง และสเปน หนึ่งจุดหนึ่ง ในสหภาพยุโรปที่ประกอบด้วยประเทศทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประเทศนั้น อัตราการเพิ่มประชากรโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ผลจากการวิจัยย้อนไปดูในประวัติศาสตร์ ชี้เห็นว่าตัวเลขต่ำๆขนาดนี้ไม่สามารถจะทำให้เผ่าพันธุ์ต่างๆ ฟื้นตัวกลับมาได้อีกเลย ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ยุโรปที่เรารู้จักกันอยู่ณตอนนี้ก็จะสูญหายไป แต่แปลกที่ว่าประชากรในยุโรปไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เพราะการอพยพเข้ามาอยู่ในยุโรปของชาวอิสลาม เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสาม ได้พบว่าในการขยายประชากรของยุโรปนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอิสลาม ครอบครัวชาวฝรั่งเศสในประเทศฝรั่งเศสมีลูกโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ต่อครอบครัว ในขณะที่ครอบครัวอิสลามในประเทศฝรั่งเศสมีอยู่ แปดจุดหนึ่ง ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาเป็นย่านที่มีโบสถ์คริสต์มากที่สุด แต่เดี๋ยวนี้กลับมีสุเหร่ามากกว่าโบสถ์คริสต์ ประชากรในประเทศที่มีอายุ ยี่สิบ ปีลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอิสลาม แต่ในเมืองใหญ่ๆ เช่น นีส มาร์เซย์ และปารีส ตัวเลขสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งในห้าของคนฝรั่งเศสจะเป็นชาวอิสลาม และใน สามสิบเก้า ปีข้างหน้า ประเทศฝรั่งเศสจะกลายเป็นประเทศของชาวอิสลาม ใน สามสิบ ปีที่ผ่านมา ประชากรอิสลามในอังกฤษได้เพิ่มจาก แปดหมื่นสองพัน คน เป็น สองจุดห้า ล้านคน หรือ สามสิบ เท่า มีสุเหร่าเกิดขึ้น หนึ่งพัน แห่ง บางแห่งเคยเป็นโบสถ์คริสต์มาก่อน ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เพิ่งเกิดเป็นชาวอิสลาม และในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า ครึ่งหนึ่งของประชากรในประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นชาวอิสลาม ในประเทศรัสเซียมีชาวอิสลามอยู่ ยี่สิบสาม ล้านคน หรือ หนึ่งในห้าของประชากรรัสเซีย ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพรัสเซียจะเป็นทหารอิสลาม ประเทศเบลเยียมในปัจจุบันมีชาวอิสลามอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีเด็กเพิ่งเกิดเป็นชาวอิสลามถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเบลเยียมได้แถลงการว่าภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า หนึ่งในสามของเด็กยุโรปจะเป็นเด็กที่มีพ่อแม่เป็นชาวอิสลาม รัฐบาลเยอรมันเป็นรัฐบาลแรกที่พูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผย และได้ออกแถลงการณ์เมื่อเร็วๆนี้ว่าการลดลงอย่างฮวบฮาบของประชากรชาวเยอรมันเป็นสิ่งที่หยุดยั้งไว้ไม่ได้แล้ว และประเทศเยอรมันจะกลายเป็นประเทศอิสลามภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม มอมออัลกาดาฟีโอริเวีย บอกว่ามีสัญญาณบ่งบอกว่าพระอัลเลาะห์จะประทานชัยชนะให้แก่ชาวอิสลามในยุโรป โดยไม่ต้องใช้ดาบ ไม่ต้องใช้ปืน ไม่ต้องใช้ศึกสงคราม เราไม่จำเป็นต้องมีผู้ก่อการร้าย เราไม่จำเป็นที่จะต้องพลีชีพวางระเบิด ประชากรชาวอิสลาม ห้าสิบ กว่าล้านคนในยุโรป จะแปลยุโรปเป็นทวีปอิสลามในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า ปัจจุบันในยุโรปมีชาวอิสลามอยู่ ห้าสิบสอง ล้านคน รัฐบาลเยอรมันบอกว่าตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เป็น หนึ่งร้อยสี่ ล้านคน ในปัจจุบันอัตราการเกิดในประเทศแคนาดาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ซึ่งต่ำเกินกว่าจะอนุรักษ์เผ่าพันธุ์ไว้ได้ และที่นั่นศาสนาอิสลามกำลังเผยแพร่อย่างรวดเร็วที่สุด ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้ สี่สิบเก้า ประชากรในแคนาดาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก ล้านคน โดย หนึ่งจุดสอง ล้านคน มาจากการอพยพเข้ามาในประเทศ ในสหรัฐอเมริกา อัตราการเกิดในปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดหก การอพยพเข้ามาของชาวลาตินอเมริกัน ทำให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งพอจะรักษาเผ่าพันธุ์ไว้ได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีชาวอิสลามอยู่ในสหรัฐ หนึ่งแสน คน แต่ในปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีประชากรชาวอิสลามเพิ่มมากกว่า เก้า ล้านคน โลกของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ถึงเวลาที่เราต้องตื่นตัวกันแล้ว เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ได้มีการจัดการประชุมระหว่างองค์กรอิสลามต่างๆ ถึง ยี่สิบสี่ องค์กรขึ้นที่เมืองชิคาโก ในบันทึกการประชุมนั้นได้เผยให้เห็นถึงแผนการโดยละเอียดในการที่จะเผยแผ่ศาสนาอิสลามในประเทศอเมริกา โดยผ่านสื่อต่างๆ การเมือง การศึกษาและช่องทางอื่นๆ พวกเขาบอกว่าจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อรับกับสถานการณ์ที่เป็นจริงว่าในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะมีชาวอิสลามอาศัยอยู่ในอเมริกาถึง ห้าสิบ ล้านคน โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้จะไม่เหมือนโลกที่ลูกหลานของเราอาศัยอยู่อีกต่อไปทางฝ่ายศาสนาคริสต์คาทอลิกได้แจ้งเมื่อเร็วๆนี้ว่า ตอนนี้จำนวนชาวอิสลามมีมากกว่าชาวคริสต์คาทอลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีงานการค้นคว้าอื่นๆแสดงให้เห็นว่าหากการเผยแพร่ศาสนาอิสลามยังคงเป็นไปอย่างในปัจจุบันในอีก ห้าถึงเจ็ด ปี ศาสนาอิสลามจะกลายเป็นศาสนาที่ใหญ่ที่สุดและเป็นศาสนาที่ครองโลกใบนี้ดังนั้นเราจึงขอร้องให้ท่านได้ร่วมกันบอกเล่าข่าวสาร สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกในขณะนี้ และนี่คือการเรียกร้องเพื่อขอความร่วมมือในการสร้างความยุติธรรมและความเสมอภาคของสังคม ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนต้องลุกขึ้นมาปฏิบัติการ